House.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเดอะปาห้าห้าซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงเสื้อนะครับ ที่จะขายใน Roblox แต่ไม่ได้ขายสักทีเพราะอะไรไปชมกันเลยครับ เอาจริงๆผมกะจะทำแล้วล่ะ แต่เพื่อนผมและผมยังไม่มี Robux ถ้าถามว่าทำไมไม่เติม Robux ล่ะ บอกเลยครับว่าพ่อผมไม่ให้เติมครับ เอช ดี ตู่เลย ก็ผมขอขอหลายครั้งแล้วละ แต่ว่าพ่อผมก็ยังไม่ให้อยู่ดี ถึงให้เพื่อนเติมพ่อผมก็ไม่ให้ คือผมก็ต้องรอต่อไปอะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ animation ผมก็วาดเอง ซึ่งผมวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ และผมจะก็พยายามต่อไปครับ ซึ่งผมว่าสักวันผมจะทำเสื้อขายใน Roblox ให้ได้เลยครับ ก็ต้องรอครับ ถ้าหากมาหากมี Robux วันไหนเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งครับ กดเลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ